สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel พี่น้อง มา เสือน้อยพี่น้อง มื้อนี้เสือน้อย ย่างเสือร้องไห้ โต้กับลม <laughs> เย็นเบิดแล้วล่ะพี่น้อง มา กับแจ่วเบิ่งพุ้น อ้วตัวแล้วบัดนี้ ปาไว้ อ้วตัวคัก ผักกับผักแกล้ม หมากมะระพี่น้อง หมากมะระ บักเขือเปราะจากสวนเลย หอม ต้นหอมแหน่ ผักชีนำ มา บ่เว้าหลายห่างพี่น้อง ลมหลาย ลมหลายมันสิเย็นแล้วมันหย่ำยากเด้ มาเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย ก้อนคักๆ เลยเดี๋ยวนี้ มา แซ่บๆ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ถืกลมจังหน่อย เย็นวาบๆ โลด ลมมากเลย เย็นดีครับ ลมก็ได้ โอ้ สดแจ่ว แซ่บครับ เอาไหม ไป นั่นล่ะพี่น้องว่า คือบ่ให้เพิ่นกินนำแนวดิ กินนำก็มานั่งเฝ้าจังซี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นยามเด้ โอ้ คักคัก มื้อนี้มะระจากสวนยาย ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ลมก็แฮงครับผม คล่องแคล่ว <laughs> บ่คล่องแคล่วเด้อพี่น้อง คล่องแคล่ว เจ้าใส่ เพิ่นสิเย็นคัก หมดไป ส่ำนี่กำลังพอดี ก้อนเป็นกระดัน <coughs> เขาเอิ้นว่ากระดันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแข็งๆ นี่ หม่องมันแซ่บคัก โอ้ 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 พี่น้องว่าเจ้าคือกินมะระกับข้าวได้ มันก็เป็นผักชนิดหนึ่งพี่น้อง กินแกล้ม เขือยาย อยู่สวนยาย เอาไปเบิ่ง ดีนะ ซอยบางๆ ถืกลมแล้ว เริ่มแล้ว บะ แกล้มกับผักม่วนมื้อนี้ <coughs> เข้าท่าอยู่ ปาข้าวปาน้ำเด้บัดนี้ บางเทื่อเด้อพี่น้อง ไปซื้อเพิ่นมา เพิ่นสิให้เป็นก้อนน้ำมันมา แต่ว่าบ่าวท้าวไปซื้อเนาะ บ่เอาได้ก้อนน้ำมัน <laughs> มันแฮง เหนียว แต่คือบ่มีใครเรื่อง ฮะ หอมๆ นัวๆ มันๆ เบิดโตสิมีอยู่ส่ำนี่พี่น้อง หม่องที่เขาเอิ้นว่า เอิกบักพร้าว หรือว่าเสือฮ้องไห้ล่ะ เหนียวคักอยู่ตัวหม่องนี้ก็ได้ หมักนัวๆ ก็เป็นตากินตัวพี่น้อง แจ่วเริ่มขุ่นมาแล้ว เอา ตอนสุดท้าย มันเป็นไข เพดานมีแต่ไข <laughs> โอ้ แต่ว่าแจ่วพี่น้อง โอ้ ตัวแฮง ขุ่นแล้ว ว่า ลมโตนมาเป็นหัวเป็นหัวพี่น้อง โอ้ คักหลายพี่น้อง เสือน้อย เสือน้อย เสือ บ่ว่าเสือน้อย คืองัวตัวน้อยนะครับ เสือกับพลอยนำนะครับ ถ้างัวตัวใหญ่บางตัวก็พลอย บางตัวก็หยาบนะครับ คือส่วนนี่ล่ะ ที่เขาเอิ้นว่าเสือฮ้องไห้ แม้แต่เสือก็ยังฮ้องไห้เนาะ เพราะว่าหยัง ยำบ่ขาดพี่น้อง ยำบ่ขาด นี่ล่ะส่วนที่แซ่บนะครับ ส่วนที่แซ่บ หม่องมันแซ่บเนาะ อยู่หม่องซาไปเห็นนะครับ ที่เขาปาดออก ก็คืออยู่หม่องอก หม่องเอาเปาะนะครับ ระหว่างขาหน้านะพี่น้อง หม่องนั่นละน้อยเดียวนะครับ แต่ละโตสิอยู่หม่องนั่น เขาเอิ้นว่าหม่องเนื้อเสือฮ้องไห้นะ ถ้าเป็นงัวพันธุ์งัวหยังมันก็มีนำ บ่แม่นเสือฮ้องไห้นะ มันเป็นอันเปียงน้ำมันนะครับ อันนี้งัวกระโดนบ้านเฮานะครับ เอาแซ่บๆ ฝากพี่ต่อน้องนะครับ บรรยากาศลมแฮงๆ นะครับ สีลมมาเป็นหัวเป็นหยังนะครับ แซ่บๆ กรุบๆ โอ้ เบิดพี่น้อง บ่แม่นเทื่อแรกบ่ที่บ่าวท้าวกินเสือฮ้องไห้แล้วเบิดนี่ เพราะว่าหยัง มันพออยู่ มันแซ่บพอดี เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนเก่านะครับ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ